สบายดี กับสบายดียามเช้าๆพี่น้อง
หมายคือมาบ่อยากเลย
นะ
คือว่าบ่อยากใส่หยกมือก็ได้โลด <laughs> สบายดีพี่น้อง
สบายดี FC ทุกท่านที่ก็เบิ่งข้าวส้มเด้อซ่องป้าเม้าเนาะ มื้อนี้ป้าดำเขามาเล่นน้ำ
แต่เศร้าๆหนึ่งข้าวซุปมา
แต่เช้าๆด้วยหาข้าวสู่กันกิน
กินข้าวนำกัน
กินได้ผักหนึ่งแล้วแหละ <laughs> ปิ้งไก่ปลานวลเอาใหาย
ไปดำกินก่อน
ปิ้งไก่เถา
เรากินก่อนประมาณเมาเดี๋ยวนี้
ก็มีอันน้ำพักนี่ แม่นจานกิดเอาให้ น้ำพัก มีขวดจุดจี ป้าเมาหาเองอันนี้หาในเฮือน <laughs> เจียวปลาร้า มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆ
มาเล่นมาเล่นผ้าเล่นไม้
เย็นไหมปลานวลเอาให้กับผักกาดโอ้ย อันมันต้องลวกก่อนเนาะ แต่ว่าซุปเซินมันหิวแหละต้องกินซะก่อน
ที่ชดๆต่อให้ชดๆกับแซ่บไปในหนึ่งเลย
กินสด มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันเด้อ
ชดเนี่ยมันสิบกคมแห้ง
พี่น้องบ้านเฮาที่ไปทำงานอยู่ต่างประเทศอยู่ฝั่งไทยก็ดีกินข้าวน้ำกันเด้อ หาเงินหาคำขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเด้อ กิน จุดจีอาหารบ้านเฮา มันดีเลย
มันและยาม เดือนเก้าเดือนสิบแห่งกับมัน
ยังไงบอก
คือจีน แสบยามเดือนเก้าเดือนสิบเลยเฮ้ย เดือนหาเดือนหกมันบ่แสบต่อแล้ว เริ่มจะแสบไปได้หน่อย กินข้าวกับไก่ก็โอ้
ไงเฮ้ย
ย
โอ้ย
แขนเจ็บข้าง
เขาเอาร้าน พาร้านเหรอ
ไปเด้อ เลาะขุมือยังว่าได้ขี่รถ
ตัวใหญ่เลิศพาน้องน้ำมนต์เหรอต้องใช้แม่ใหญ่ลงลูกกะ
สองเถาว่าไปกันเลยผู้เฒ่าได้ลูกแมนความเพิ่น
ท้องเถา
ยักหน่อยอาการผู้เฒ่าได้ลูกก็ใช่
ป้าเมาเห็นหอบที่สามเลย
ตื่นมาเลยว่า
ถึงเอาร้านนะ เพิ่นสิลกกะเลยมัน
เอ้ยนะว่าที่ลงมือวันศุกร์ได้เท้าปลาปกแห้ง
มันสุกว่ะ
เฮานะ อันปลาปกแห้งนะขั้นลงนะ มี3 วันเท่านั้น
อันไหน
เพื่อวันปลอดภัยเนาะ <coughs> มีวันศุกร์ แล้วก็วันอาทิตย์วันจันทร์ ฟ้าน่ะบ่ปลอดต้น
อืม
โบราณเพิ่นถือว่า วันพ่อแม่นะสิ้นใจหรือว่า วัน กองไฟลูกเผาพ่อแม่นี่ เพิ่นก็บ่ให้ ลง สางอยู่สางกินลงหายลงหน้านี่นะเพิ่นให้กะลำ พ่อเฮาก็ตาย วันค้านบัดนี้ ผัดเอาลงวันอันพฤหัส บัดแม่เฮาก็ตายวันพฤหัสบัดนี้ ผัดเอาลงวันเสาร์ จังว่าปลอดภัยแต่3 วัน เขาว่าให้ปลอดแต่แท้นะ แต่วัน
พระเจ้าว่าให้
ปลอดแต่แท้นะ2 วัน
บ่ได้ปะนวนว่าบ่ให้อัน นาแต่มื้ออันจุดนั่น
บ่ถือแต่พ่อแต่แม่ให้แล้ว คนอื่นก็ เอื้อยน้องก็บ่เป็นหยังให้ถือแต่พ่อวันพ่อวันแม่นะ
บ่แม่น เอาถึงปะนวนแล้วว่าถืออันแต่มื้อจุดเรา มันติดวันพระ วันเสาร์กับวันพฤหัส
บ่แล้ว ท่านว่าจะแสนวันจันทร์กับวันอาทิตย์ ปลอดภัย2 วันจะปลอดภัยที่สุด
ว่า
3ถึงวันศุกร์คันว่านั้นยังบ่ปลอดปานใดก็ว่า คันว่าพูดให้ปลอดว่า2 วันเท่านั้น
มันชุบเป็นยังไง
วันศุกร์กับคอนแม่เฮาก็ยังอยู่ หากเอาลงวันเสาร์เด้
เอ้ยเป็นยังไปถือปานนั้นบ่ได้ดำนาเนาะ
ก็ได้ดำได้2 วันน่ะ อาทิตย์หนึ่งมันก็ได้2 วันอยู่ คันเฮาจะคืออันนะครับ มีแต่ว่า3 วัน วันศุกร์นั้นแล้วก็วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ วันพุธนั่นเด้ ของพ่อเฮาตายวันอังคาร
มันพุธก็สิเป็นหยัง
วันพุธก็บ่ได้เป็นหยัง
วันพุธแล้วดี
คันมักวันพุธก็เอาวันพุธสิเป็นหยัง
เขาก็ปิ้งไก่หยาบ
พอดี4 วันนะเว้ย ก็ถือว่าให้สะดวกก่อนนะจ๊ะ ไม่4 วันอาทิตย์หนึ่งนะ
จันทร์พุธ ผิดเนาะ ศุกร์
ศุกร์แล้วก็จันทร์อาทิตย์พุธ ได้ สร้างอยู่สร้างกินมากับว่ามันสิเรื่อง เด็กเรื่องน้อยแล้วก็เมา มันก็เรื่องใหญ่แม่นแต่ว่า
เอาเรื่องเห็ดนา เดี๋ยว FC เพิ่นจะว่าเรื่องหยัง เอาเรื่องเห็ดนาพี่น้องเมื่อลงดำทำอิฐน่ะเนาะ
แม่
เอาเลิกเอายาม เอาอันมือมัน
สร้างอยู่สร้างกินนะฮะเลิกเอายามเพิ่นว่า เขาเว้าตามอันนั้นพระวันผู้วันบ่ผู้เนาะ มันก็มีหลายอย่างอยู่ดอกหลายอาจารย์ โอ้ยเจ็บแขวเด้อป้าเม้าเอ้ย พี่หนาจักว่าสิได้กินหยังหรือบ่
ต้มกินมา
ข้าวต้มได้สิมีเหลือไม่แห้ง โยเย่บ่ได้แขวข้างก็ได้ แขวก็เกิดจะแม่นบ่ดี
ปิ้งไก่เฒ่ามันหยาบ
คือเราเจ็บแขวเจ็บข้าง มันของแข็งแน่ก็บ่ได้หยำน้ำบักขามแห้งในยังหยำบ่ได้เลย
กินข้าวสิพาเบิ่งพาส้มสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปส้มทางอื่นต่อ กินข้าวแล้วเฮียบห้อยป้าดำก็จะเมื่อแล้ว
เลี้ยงงัวและช่วยแหละ
เมื่อเลี้ยงงัวแล้วว่าซั่น หูจักสวยเลยได้บัดนี้ หูลาตาตีนะ
หูลาตาตีได้บัดนี้ตะเวน ให้ตะเวนเราตื่นตะเวนได้บัดนี้
เออ
งัวสิอยากหยาได้บัดนี้
ไป
เมื่อกันเด้อ
กินข้าวสองพี่น้องพี่น้อง กินข้าวแล้วก็สิพาเบิ่งพาส้มทั้ง หากะติด เอื้อยเพิ่นแนะนำว่าให้เอาดอกดาวเรืองมาปลูกเดี๋ยวสิหามาปลูกอยู่เนาะยังบ่ทันได้เวลาปานใด ได้ดอกฮ้อนไก่มาปลูก เบาที่เอามาให้ เฮ็ดแล้วแล้วยังสิเอาผุ่นมาใส่อยู่ ไปเบิ่งทางหลังเนาะ มื้อนี้ป้านวลไปหาขี้ซี่ ขึ้นโคกอีกแล้ว อาชีพเก่า พามาเบิ่งทางผักบุ้งออกแล้วเด้ ออกแล้ว ออกแล้ว ผักบุ้งจีน อันนี้เป็นใบโหระพา บ้านเฮาเอิ้นใบบัวระพา กำลังออก ผักแพว ผักหอมเปรย์ ถ้าเบิ่งเนาะ เพิ่นติดมันสิงามปานใด ผักบุ้งนี่ปลูกง่าย อันนี้ข่าตะไคร้ ผักนางเลิศ ปลูกอย่างละหน่อย เสียงน้องหนึ่งบ่ เสียงไห้ หอมป้อมกำลังแตก หากำลังแตก บ่ได้ บ่มีอันนั้นเนาะ โอ้ย ป้าเม้าบ่ได้เอายุบเอาเฟืองมาปิดไว้ ยุบเศษเฟืองมาปิดไว้เนาะ ปะยานไก่เห็นแล้วย่านมันสา ไก่ตัวดื้อกับเขามาได้เด้พี่น้องเอ้ย คลิปนี้พาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเด้อ ป้าเม้าสิขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขออวยชัยให้พร FC ทุกท่าน ที่เขาเบิ่งเขาชมจงมีสุขภาพแข็งแรง ค้าขายง่ายมือขอให้ร่ำให้รวย ซื้อได้ขายหมาน ทำการทำงานขอให้รุ่งให้เรือง กิจการมั่นคงถาวร ผู้ทำไฮ่ทำนาก็ขอให้โชคให้หมานข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ให้ข้าวงามๆ ให้ตัวให้สวน ขอให้ได้ผลผลิตดีๆ สมบูรณ์พูนสุข สบายดี